เป็นไวรัลคือคลิป
หน้าได้ไหม สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
น้องใหม่
โอเคค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
เมื่อไหร่จะมีน้องอ๋อ
โอเคเอาวัน เริ่มนะคะเอาวันนี้มายินดีกับเพื่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะ คุณเอมี่มรกตก็เขาก็หันมาทำธุรกิจหลายอย่างมากนะคะ วันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดเกี่ยวกับเด็ก ก็จะเป็นออร์แกนิก ซึ่งเราก็รู้เลยว่าถ้าเขาเลือกมาแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เห็นเขาตั้งใจทำมาตั้งตั้งนานแล้ว พอวันนี้เขาคลอดออกมา เราก็อยากจะมาแสดงความยินดีด้วย
เห็นความตั้งใจของเพื่อนยังไงไหมคะ
คือเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดทุกๆอย่างอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราเห็นเขาทำงานหลายๆด้าน แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราภูมิใจกับเพื่อน เราก็เลยแบบยินดีด้วยค่ะ
อ่ะอวยพรหน่อยสิให้แฟน
ค่ะก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้นะคะ รวยๆเฮงๆค่ะเพื่อน
ๆเมื่อกี้พิธีกรฝากถามว่าตกลงจะมีน้องมาใช้ผลิตภัณฑ์เขาไหม้คะ
โอ อากิอากิหลานน่ะ
สรุปแล้วก็น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีนะคะ
คือฟันธงฟัน confirm
น่าจะน่าจะฟันธงแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยด้วยสุขภาพด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็คุยกันแล้วว่าน่าจะอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เผื่อใจแบบว่าเอ๊ะแบบผีผลักนะเนาะภาษาแบบปุ๊บปั๊บรับโชค
<laughs> ผิดผักไม่เอา <laughs> ก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าว่าว่าจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
เหตุผลเหตุผลที่ที่ไม่อยาก
ก็หลายๆอย่างรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ พอเวลามันผ่านไปแล้วก็อาจจะเป็นด้วยโลกปัจจุบันนี้เชื้อโรคอะไรแบบหลายๆอย่างที่ทำให้เราแบบ ค่อนข้างที่จะนอยขี้นอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็พออายุมันมาถึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเออชีวิตตอนนี้เราก็ happy กับกับการที่มันเป็นอย่างนี้มันสบายๆมันลงตัวทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยกับการทำงานตอนนี้แบบเหมือนต่างคนก็ต่าง ได้ได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็แบบมันกำลังสนุกกับกับกับตรงนี้อยู่
ใครเริ่มตัดสินใจก่อนว่าแบบเออโอเคไม่เอาไม่มีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเคยคุยกันมาตั้งนานแล้วว่าจะไม่มีแล้วมันก็แบบเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างทาง พอโควิดอยู่บ้านอะเนาะเราก็ <laughs> เราก็คิดกันว่าแบบ จะมีดีหรือไม่มีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ก็น่าจะไม่มีอย่างนี้ก็ happy ดี
พี่ซีพี่ซีก็คิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาให้สัมภาษณ์ไม่รู้พูดเหมือนกันไหม <laughs> คือที่บ้านก็คุยกันเหมือนกัน แต่อยู่ดีๆก็บางทีก็ให้สัมภาษณ์ก็บอกอยากมีก็เลยงง
เออ
แสดงว่าวางแผนกันไว้แล้วว่าบั้นปลายอยู่กันสองตายายแน่นอน
ก็น่าจะอยู่กันเอออยู่กันสองคนนะคะแล้วก็ก็มีหลานเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กับครอบครัวที่ที่มีอยู่
หลายคน
ไม่เหงาเนาะเหงาไหมคะ
ไม่เหงาไม่เหงานะคะ
สองคนผัวเมียไม่เหงา
ไม่เหงานะก็ อย่างที่เห็นเห็นก็ก็ก็ตีกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกก็คือใช้ชีวิตด้วยกันก็ก็ก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ มีหลานเยอะก็ก็เหงาก็ไปหาหลานอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็เป็นห่วงอ่ะแล้วใครจะมาดูแลตอน
ใช่แก่เฒ่า
ก็จริงๆแล้ว คือจริงๆแล้วคือกับ การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยคิดว่าแบบเออจะต้องมีเผื่อเพื่อที่จะแบบมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวอายุมากกันเดี๋ยวก็ว่ากันละกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลกันเอง
หรือไม่หรือไม่มีแผนจะไปอยู่เมืองนอกไหมคะอยู่อเมริกาอะไรเงี้ย
<laughs> ดูแลกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีแผน
แบบ
อ่า
ไหม
ไม่ได้ plan ที่จะไปอยู่เลยแต่ว่าก็คงไปไปมาๆไปหาคุณแม่เพราะมันก็ไม่ได้ไปเจอนานแล้วอะ
แต่ว่ามีมีความคิดไหมว่าเออหรือเราจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายกันที่อเมริกาหรือ
อ่าไม่ค่ะคงอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าครอบครัวอ่าเราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
อ่ะ
ถามเรื่องที่ไปออกรายการค่อนข้างเป็นไวรัลมากที่
เข้า
อันไหนคะ
ไปออกรายการพี่คิม
คนแชร์เยอะมากเลยเออ
เออ
อันไหน
เอาเรื่องก่อนที่ว่าจะไม่ได้แต่งงานก่อน
ที่มีมือที่
ที่บอกคบ
เหตุการณ์มี
สามต่อเต่า
ลา
เหตุการณ์
ต่อเต่า
คบลาย วีวี ไอพี
คนก็ไปเปิดวาร์ปอะไรใด
โอเค มัน มันเป็นเรื่องที่คุณซีเป็นคนเริ่มพูดนะคะ <laughs> อ่ามันเป็นแบบมันไม่ได้เป็นแบบขนาดมือที่สามหรอกมันเป็นแบบแค่ว่า อ่ากลุ่มเพื่อนเขาคือแบบเหมือนไปเที่ยวหาดใหญ่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะมีแบบ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรอย่างงี้แบบแต่เวลาไปเที่ยวธรรมดาแต่ก็แบบไม่ได้แบบมีเป็นตัวเป็นตนหรอก <laughs> เพื่อน
อยู่ในเหตุการณ์ พวกเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
และ อ่าก็ก็คือมันก็ไม่ได้แบบเป็นตัวเป็นตนหรือ แบบจับได้คาหนังคาเขามันไม่ใช่แบบอะไรแบบนั้นที่แบบแต่ว่ามันก็จะมีแบบสิ่งที่เพื่อนๆเขาคุยกันแซวเล่นกันไปมาแล้วมันทำให้เราอะคิดมากแล้วตอนนั้นคือแบบมันก็คือแบบเหมือนอาทิตย์นึงจะแต่งงานเราก็รู้สึกว่าแบบ
อีกอาทิตย์เดียว
อะไรอย่างนี้แล้วเขาคุยเล่นเอยกันคือ ก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเออคุยเล่นหรืออะไรแต่ณตอนนั้นที่ที่เราแบบกำลังจะแต่งงานเราก็รู้สึกว่าแบบ
น้อยไปแล้ว
เออฉันไม่พอใจอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบมันก็เกิดขึ้นมาแบบสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะสิบปีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเหตุการณ์ที่เราพูดถึงแล้วเราไม่ได้มีความรู้สึกในด้านลบแล้วเราเราโอเค ชีวิตตอนนี้เราก็โอเคเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพูดได้แซวได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่พอมีอักษรย่อว่าตอเต่าคนก็ขุดกันใหญ่เลยค่ะ
อันนี้ต้องขอโทษด้วยคือแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครต่อเต่าในที่นี้เนี่ยคือแบบเป็นคนนอกวงการที่อยู่ที่ใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับกับการเอ่อคนในในวงการบันเทิงที่ที่พูดถึงนะคะไม่ได้ตอนที่พูดแบบไม่ได้อยู่ในหัวเลยจริงๆคือไม่ได้คิดที่จะพาดพิงอะค่ะก็พอคนพูดเราก็แบบฉันไปสร้างความเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็เลยอยากจะบอกตรงนี้นะคะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรก็เป็นอะไรที่แบบ เกิดขึ้นตั้งนานแล้วแต่ว่าตัวอักษรดันเหมือนกัน
ๆค่ะ ค่ะก็ขออภัยมาณจุดนี้
เออขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนตอนตอนนั้นนะณณ moment นั้นคือเราคิดจะยกเลิกเลยเหรอ
ก็มันก็เป็นความรู้สึกของผู้หญิงที่แบบมันก็โมโหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออเหมือนแบบเออมันก็ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าไม่พร้อมก็ไม่อยากแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออถ้าจะไม่พร้อมจริงๆหรือเปล่าแล้วตอนนั้นก็โมโหแหละแต่เอาจริงๆก็ ก็แต่งแหละ <laughs> อาทิตย์เดียวแล้วอะนะ
เออก็แต่งนั่นแหละอะไร
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขา จะไม่เจ้าชู้เหมือนที่เคยมีข่าว
ก็จริงๆเราก็ไม่มีวันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่า ต่างฝ่ายต่างจะไม่เจ้าชู้หรืออะไร แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ความเชื่อใจกัน หรือว่าวิธีการปฏิบัติตัวต่อกัน ถ้าเรายังรักกัน เราทำตัวดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความจริงใจให้กันอ่ะ มันก็ มันก็ยังโอเคอยู่อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบเขาก็ เขาก็ดีกับเรา ดูแลเราดีอย่างเงี้ยค่ะ เราเองก็ ก็รักแล้วก็ดูแลเขาเหมือนกัน
ตั้งแต่แต่งงานมาแอบมีโลกนอกนอกลู่นอกทางบ้างไหมคะ
ไม่ เท่าที่รู้ไม่มีนะ <laughs> ก็ไม่มี แต่ว่าคือแบบเหมือนพอเราโตขึ้นด้วย เราก็รู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันมัน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน บางทีเราไปก้าวก่ายบางอย่าง
อ่า
ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ แล้วการที่เราไปรู้อะไรมา แล้วมันทำให้เราไม่สบายใจอ่ะ ก็ไม่รู้ดีกว่าอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ ล้ำเส้นจนเกินไป เราก็เราใช้ชีวิตด้วยกัน ณ ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว
อ่าล่าสุดเหมือนโดนสามีแฉว่าติดเหล้าเหรอ
อ๋อ เรื่องนี้ด้วย
เออ อันนั้นแกงหรือว่ายังไงเออ
คือยังไงอ่ะ เราเสียภาพนางเอกเลยนะ
เออ ก็ใช่สิ ก็เรียกมาอบรมอยู่ <laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าติด เขาเรียกว่าแบบโอเค เราก็จะมีการสังสรรค์กับเพื่อน ซึ่งนี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบปิดบังอะไรอยู่แล้ว คือก็เป็นคนที่แบบ สังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็สุดกับเพื่อน แต่คือเราก็แบบมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน วันไหนที่เราทำงานเราก็จะแบบมันไม่ใช่แบบเละเทะหรืออะไร แล้วเราก็รู้สึกว่าอายุเราก็แบบโอเคก็ก็เราก็เป็นแบบนี้ อยู่กับเพื่อนฉันก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือบางทีเขาเล่าอ่ะ คือเขาเขาเล่าแต่จุดนั้นแล้วเล่าอยู่เรื่องเดียวตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไปไหนทุกคนก็ถามอ่ะดื่มไหมดื่มไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้น
เราก็ปฏิเสธเราปฏิเสธ
ไม่ได้ปฏิเสธ <laughs> ก็ดื่มได้เป็นแบบเป็นแบบนะว่าเราอยู่ตรงไหนอยู่กับใครก็ดูให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คนก็เลยมองภาพลักษณ์เราเปลี่ยนแล้วเลยอ่ะ
<laughs> ก็น่าจะ <laughs> เดินไปไหนแต่ว่า
มีคน ถามเยอะไหมว่าอ่ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลาไปนั่งที่ร้านปุ๊บก็เออดื่มไหมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เราก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่เรียบร้อยหรือหรือแบบอะไรอยู่แล้ว คือเราก็เป็นเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นด้านนี้ พอเราทำรายการเป็นของตัวเองเราก็ ค่อนข้างที่จะเรียลมาก เรียกว่าเรียลเลยดีกว่า แบบเรียลทุกอย่าง คนก็จะเห็นภาพเราแบบว่าว่าจริงๆเราเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นนี่ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจว่าไปไหนคนก็ ก็ก็เราก็เป็นแบบนี้
เด็กๆสามีไหมคะเวลาไปออกรายการมาเธองดแฉเรื่องบางเรื่องของฉันบ้างก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
หรือมีคุยกันมาว่า
ก็พูดว่าบางทีก็ไม่ต้องพูดแบบเออทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบเออการทำ YouTube เรียลก็ไม่ต้องเรียลทุกทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคก็มันเป็นแบบอะไรที่เราพูดมันก็เป็นอะไรที่เราแบบโอเคโอเคแล้วอ่ะคือแบบไม่ค่อยได้มีอะไรที่จะปิดบังเท่าไหร่
แต่สิ่งที่เราพูดในรายการมันทำให้ดูรักเรายืนยาวมาถึงทุกวันนี้เลยเนอะ
ดูเหมือนแฟนๆเขาก็ชม
ว่ามันรู้สึกว่ามันพูดจริงแบบ
ว่า
เออ
เรียวไปทุกอย่าง
ก็ก็คือต้องบอกตรงนี้ว่าแบบดีใจมากๆคือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำ YouTube ทุกทุกอย่างกังวลเพราะว่าคนทำเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่า
กังวล
ใครจะมาอยากรู้เรื่องเราใครจะแบบติดตามเราหรือแบบคนมันทำเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็แบบลองลองทำดูแต่พอแบบทำไปเรารู้สึกว่าแบบเออคนชอบไปไหนคนทักแล้วแล้วพอมันก็ค่อนข้างที่จะแตกแตกต่างจากละครเวลาเราไปไหนละครคนก็จะรักใน character ที่เราเล่นแต่พอเราทำรายการ real ๆแบบเนี้ยไปไหนคนก็จะแบบรักในตัวตนของเราเราก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็แบบเวลาทำอะไรเราก็เลยแบบ ยิ่งยิ่งเวลาผ่านไปเราก็อยากทำคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยมัน real นะแล้วคนดูก็ชอบสนุกก็คืออยากให้ดูแล้วแบบคลายเครียดกับกับทุกทุกอย่างที่สถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบดูแล้วก็คลายเครียดอย่าไปคิดอะไรมาก
คืออยู่บ้านก็ต่อปากต่อคำมันเหมือนในคลิปเลย
คือเป็นเหมือนรายการ YouTube เลยเหรอ
ก็อาจจะก็ต้องมีเรื่องราว story ขึ้นมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันแบบนี้อะไรเงี้ยแบบบางทีเราคุยเรื่องงานกันต่อหน้าทีมงานก็จะเริ่มแบบเสียงดังหรืออะไรทีมงานก็จะคิดว่าเอ๊ะทะเลาะกันหรือเปล่าบอกอ๋อเปล่าก็ทำงานได้เลยคุยกันปกติเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า
คุยกันปกติ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าคุณซีเขาจะไม่เยอะเหมือนที่เราเคยพูดไว้เลยนะ
อะไรนะ
ที่เราเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณซีจะต้องเยอะว่าน้ำแข็งนู่นนี่นั่นแต่ในรายการเขาดูแบบอะไรก็ได้นะ
อือหือ ก็คือก็คือทุกคนคือเขาจะคิดว่าอะไรก็ได้ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนอะไรก็ได้แต่ว่าเราคัดสรรมาเราคัดสรรมาให้เขาแล้วไงแบบเออกินเราถ้าเรารู้ว่าเขากินอันนี้อันนี้อันนี้เขาก็จะดูไม่เยอะไงอยู่ที่ภรรยาที่แบบโอเคทำให้เขาดูไม่เยอะแต่จริงๆเขาเยอะแต่ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรให้เลือกอะนะเขาก็คืออะไรก็ได้จริงๆแต่ถ้าเลือกได้อะเขาก็จะเริ่มแบบ
เออ
หรือถ้ามันมาแล้วเขาไม่กินเขาก็จะแบบไม่กินแบบเงียบๆอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูไม่เยอะไง <laughs> แต่จริงๆเยอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ